Mazda สาม Sky ลูกค้าชุดใหญ่จัดนะคันนี้ชุดใหญ่จัดเลยเพราะลูกค้าบอกว่าอยากได้ไฟแลบขอแรงๆเพิ่มจากเดิมประมาณ สามสิบ ม้า นะครับมีชุดท่อไอเสียชุด header ลูกค้าบอกว่าให้เราดีไซน์นะครับแต่ลูกค้าขอเลือกแบบปลายท่อเองนะครับก็คันนี้จะมีเรื่องของ header header จะใส่แบบไม่มี cat นะครับตรงๆเลย สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ท่อนกลางนะครับถอด cat เดิมถอดหม้อพักเดิมออกนะครับใส่เป็นท่อเส้นตรงของของเรานะครับแล้วก็มีหม้อพัก หม้อพักหลังก็จะมีตัวเป็นของ เจ ที ซี นะครับปลายไทเทนะครับยิงทรายลูกค้าขอแบบเรียบๆแต่ให้ดูดีหน่อยแล้วก็จัดให้นะครับคุยกับทาง เจ ที ซี ให้ได้กรองอากาศก็เป็นของ เอช เค เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มีเรื่องของอัปเกรดช่วงล่างเป็นพวกสายเบรกเฮลนะครับผ้าเบรก Nexter Pro หน้าหลังแล้วก็จานหน้าเป็นของ Nexter Pro นะครับเป็นจานสล็อตนะครับมีร่องนะครับปัดฝุ่นผ้าเบรก แล้วก็ตัวเกจนะครับลูกค้าใส่เกจลูฟี่เพิ่มด้วยแล้วก็คันนี้เรื่องของออยเกียร์ก็มีติดตั้งตัวของออยเกียร์เทสแท็บนะครับชุดใหญ่นะครับเรื่องของระบบน้ำมันเกียร์เดี๋ยวก็ลูกค้า remap ด้วยคันนี้น่าจะมีสีสันหน่อยลูกค้าบอกว่าขอลั่นๆนะครับไฟออกท่อเยอะๆเดี๋ยวจัดให้ อันนี้เป็นกราฟก่อนและหลังจูนนะครับเส้นสีเขียวเนี่ยคือเป็นกราฟที่รถใส่ header มาแล้วนะครับจะมีอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดม้าซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นรถ standard นะครับแรงม้ามันจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับใส่ header ก็ได้มาอีกสิบตัวนะครับเสร็จแล้วเนี่ยกราฟเส้นสีแดงคือเป็นกราฟที่ remap เสร็จนะครับ remap เสร็จเนี่ยจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามแรงม้าคันนี้ใช้น้ำมันเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับม้าจะน้อยกว่า ยี่สิบ นิดนึงนะครับแต่ว่าลูกค้าสายจอดนะครับขอไฟเยอะๆนะครับแรงม้าก็ดีขึ้นวิ่งดีขึ้นไม่ค่อยได้ใช้รถจอดนานได้ไม่มีปัญหาครับโดยสรุปแล้วเนี่ยก็ได้แรงม้าเพิ่มจากเดิมเนี่ยมาประมาณเกือบเกือบยี่สิบแรงม้านะครับกับก่อนใส่ head หลังใส่ head เนี่ยได้มาประมาณสิบแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหลังจูนก็ได้มาอีกสิบกว่าตัวนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม